ผักสะเดา4สรรพคุณขับถ่ายดีลดการอักเสบในลำไส้ ผักสะเดาที่หลายคนไม่ชอบเพราะรสขม กลับเป็นยาช่วยระบบขับถ่ายที่ดีที่สุด การวิจัยจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พบว่า ผักสะเดามีสารต้านการอักเสบในลำไส้ แรงกว่ายาต้านการอักเสบถึง 3 เท่า และช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียดีในลำไส้ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง 4 สรรพคุณของผักสะเดาที่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจมากินครับ 1. ขับถ่ายคล่องแคล่วภายใน 24 ชั่วโมง ผักสะเดามีสารกลุ่มอัลคาลอยด์และแซโปนิน ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ทำให้อุจจาระเคลื่อนที่ได้เร็ว ไม่ค้างในลำไส้ ยังมีสารขมช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยและน้ำดี ทำให้ย่อยอาหารดีขึ้น การศึกษาพบว่าผู้ที่ท้องผูกเรื้อรัง ทานผักสะเดาสด 50 กรัมต่อวัน มีการขับถ่ายปกติขึ้น 85% ทานใบอ่อนๆสดๆ หลังอาหารเย็น หรือจะนำไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ 2. ลดการอักเสบในลำไส้ใหญ่ สารควิเซติน ฟลาโวนอยด์ และโพลีฟีนอลในผักสะเดา มีฤทธิ์ต้านการอักเสบแรงมาก ช่วยลดอาการอักเสบในผนังลำไส้ ซ่อมแซมเยื่อบุลำไส้ที่ถูกทำลาย เหมาะสำหรับคนที่มีสภาวะลำไส้แปรปรวน โรคลำไส้อักเสบ หรือปวดท้องบ่อยๆ การศึกษาพบว่าสารในผักสะเดาช่วยลดการผลิตสารอักเสบได้ 60-70% นำใบแห้งมาต้มน้ำดื่ม หรือปั่นน้ำใส่น้ำผึ้งดื่มวันละ 1 แก้ว ช่วยลดอาการปวดท้อง ท้องเสียได้ครับ 3. ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียร้าย ผักสะเดามีสารนิมบิน และอะซาดิแลคติน มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรียและปรสิตในระบบทางเดินอาหาร ที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษ หรือปวดท้องรุนแรง งานวิจัยพบว่าน้ำสกัดผักสะเดาฆ่าเชื้อโรคได้ คนที่กินอาหารไม่สะอาดบ่อยๆ หรือเดินทางไปต่างประเทศ ควรเคี้ยวใบสะเดาสด 3-5 ใบหลังอาหาร จะป้องกันท้องเสียได้ดีครับ 4. เพิ่มแบคทีเรียดีในลำไส้ แม้จะฆ่าเชื้อโรค แต่ผักสะเดากลับช่วยเลี้ยงแบคทีเรียดี อย่างแลคโตบาซิลลัสและบิฟิโดแบคทีเรีย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้แข็งแรง ช่วยย่อยอาหารดีขึ้น และลดการเกิดแก๊สในท้อง การศึกษาพบว่าการทานผักสะเดาสม่ำเสมอ 1 เดือน เพิ่มแบคทีเรียดีในลำไส้ขึ้น 200% นำใบผักสะเดาสดหั่นละเอียด ผสมในสลัดผัก หรือใส่ในซุปใสจะได้รสขมเล็กน้อย แต่ช่วยดูแลลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ผักสะเดาอาจมีรสขม แต่ประโยชน์หวานมาก โดยเฉพาะเรื่องขับถ่าย ถือเป็นยาสมุนไพรที่ดีที่สุดสำหรับลำไส้ ทานสม่ำเสมอจะทำให้ขับถ่ายดี ท้องไม่ผูก และลำไส้แข็งแรง แต่หญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็กไม่ควรทาน ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ